เอามาต่อข้อเจ็ดกันนะคะ ข้อเจ็ด ตอนนี้ข้อเจ็ดก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ ซึ่งภาพจะแตกไปหน่อยนะคะ แต่ไม่เป็นไร เราก็มาสัง สัง สังเกตกัน ตอนนี้เรากำลังหา ปริมาตรใช่ไหมคะ ถ้าหาปริมาตรนักเรียนเขียนไว้ เขียนไว้ก่อนเลย ปริมาตรของปริซึม สูตรว่ายังไง พื้นที่ฐาน คูณสูง มีแค่นี้เอง แต่นักเรียนต้องไปสังเกตฐานให้ดีๆนะ เราไประบายสีฐานกันดีกว่านะคะ ฐานในที่นี้ ถ้าครูมองแล้วมันก็จะเป็นรูปนี้ สี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นเอง แสดงว่าปริซึมรูปนี้เป็นฐานสี่เหลี่ยมด้านขนาน ส่วนตรงนี้เป็นระยะห่างระหว่างฐานก็จะกลายเป็นความสูง เราแทนค่ากันเลยดีกว่าค่ะ แทนค่าเลยนะ พื้นที่อันนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน เพราะนั้นนักเรียนจะต้องหาพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานมาแล้วคูณกับความสูง สูงในที่นี้คือ สิบสอง สี่เหลี่ยมด้านขนานนักเรียนต้องจำสูตรให้ได้อีกนะ สี่เหลี่ยมด้านขนานมาจากฐานคูณอะไร ฐานคูณสูง สี่เหลี่ยมด้านขนานอ่านฐานคูณสูงเนี่ยเรียนท่องๆไปแบบนี้นะครูก็ท่องแบบนี้เหมือนกัน สี่เหลี่ยมด้านขนานฐานคูณสูงและฐานกับสูงต้องทำไมกันเสมอ ต้องตั้งฉากกันเสมอไปสังเกตในรูปสิคะว่าส่วนไหนที่เขาตั้งฉากกัน นี่ไงคะ ส่วนนี้ไง สีให้ดูนะคะ สีแดงให้ดูอ่านส่วนนี้คือสูง ส่วนนี้ก็คือฐาน ฐาน ฐานเราจะได้แล้วว่า เป็นเลขเจ็ดใช่ไหม เจ็ด ฐานคือเจ็ด สูงคือเท่าไหร่ สาม ใช่ไหม สามหรือเปล่า ตรงไหนมาสาม อ่ะ สูงก็คือสาม แล้วก็คูณกับ ความสูงของปริซึมคือสิบสอง ก็คิดได้เลย ว่าเท่าไหร่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด คูณสิบสอง ยี่สิบเอ็ด คูณสิบสอง ได้เท่าไหร่ ก็เท่าไหร่ สองร้อย สองร้อยห้าสิบสอง ลูกบาศก์หน่วย รอบอหน่วย อันนี้เขียนเริ่มเขียนย่อ อ่ะ อันนี้คือลูกบาศก์หน่วย ก็ได้คำตอบตามนี้ ยังไงคะ เห็นบริเวณสีเขียวที่ครูลากนี้ แค่นี้เอง ดูไม่ทันกลับไปย้อนดูใหม่นะคะ ไปดูข้อแปดเลยค่ะ ข้อแปด หาปริมาตรอีกแล้ว ก็เขียนสูตรไว้ เพื่อความจำ ก็เขียนสูตรไว้ ไม่มีอะไรมาก พื้นที่ฐาน คูณกับ สูง ฐานในที่นี้ก็คือฐานของปริซึม สูงก็คือสูงของปริซึม เพราะนั้นมาดูซิว่าถ้าเราจะ ระบายสี นักเรียนต้องระบายสีก่อน เพื่อที่จะได้ ดูได้ว่าตรงไหนเป็นฐาน ถ้าคุณมองดูแล้วตรงนี้ก็คือส่วนฐานนั่นเอง ส่วนฐานหน้าตาก็จะดูซับซ้อนหน่อยนะเหมือนจะซับซ้อนแต่จริงไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากครูระบายให้ดูนี่ อันนี้เป็นหน้าตัดหรือฐาน ถ้าหน้าตัดเป็นฐานอย่างนี้แสดงว่าส่วนนี้ก็เป็นความสูง นะสูงก็คือแปดนั่นเองอ่ะมาเลยค่ะแทนค่าไปก่อนเลย พื้นที่ฐานคูณสูงสูงคือแปดแต่ฐานเดี๋ยวก่อนฐานนี่ท่านมันไม่มีสูตรการคำนวณในรูปแบบพวกนี้ใช่ไหมแต่ว่านักเรียนสามารถตัดรูปได้ถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นครูครูจะตัดรูปให้เหลือน้อยที่สุดโดยการบางคนอาจจะตัดอย่างนี้ถ้าตัดแบบนี้เราจะได้รูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดสามรูปใช่ไหมแต่ครูไม่อยากได้แบบนั้นครูขอเป็นสองรูปแล้วกันนะโดยลากแบบนี้ ก็จะเกิดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาสองรูป นะเลยครูให้ตรงนี้เป็นรูปที่หนึ่งและตรงข้างล่างเป็นรูปที่สอง แบบนี้นะคะเพราะนั้นถ้าเราไปหาพื้นที่ฐานก็คือพื้นที่ที่ครูแรงเงาเป็นสีฟ้าเนี่ย อ่ามันก็ เราสามารถเขียนได้ว่ามาจากสี่เหลี่ยม ผืนผ้าอ่ารูปที่หนึ่งไม่ต้องเขียนผืนผ้า มาจากสี่เหลี่ยมรูปที่หนึ่ง บวกกับสี่เหลี่ยมรูปที่สองแล้วค่อยคูณกับความสูงสูงในที่นี้ก็คือเลขเลขแปดอย่างนี้ค่ะ ไปดูสี่เหลี่ยมรูปแรกกันดีกว่าว่าสี่เหลี่ยมรูปแรกเนี่ย รูปที่หนึ่งกว้างกว้างคือเท่าไหร่คะ กว้างก็คือหนึ่งคูณยาวก็คือสองใช่ไหมอันนี้กว้างอันนี้ยาวใช่ไหมคะกว้างกับยาว แล้วก็บวกกับพื้นที่สี่เหลี่ยมรูปที่สองก็ตรงนี้เป็นยาว ยาวน่าจะเท่าไหร่ลองสังเกตนะอันนี้หนึ่งใช่ไหมอันนี้สอง อันนี้สอง ก็รวมแล้วก็เท่ากับห้าเพราะนั้นกว้างก็คือหนึ่ง หนึ่งคูณห้า ทั้งหมดนี้คือพื้นที่ฐานแล้วก็คูณสูงก็คือเลขแปดข้างนอกนี้นี่คือเลขแปดคือสูง เอาลงมานะคะเอาคิดต่อค่ะก็จะได้ว่าสองคูณหนึ่งได้สอง สองบวกหนึ่งคูณห้าได้ห้า แล้วก็คูณแปดข้างนอกสองบวกห้าก็เป็นเจ็ด เจ็ดคูณแปด เจ็ด แปดเท่าไหร่คะเป็นห้าสิบหกเพราะนั้นอันนี้ก็จะเป็น ลูกบาศก์หน่วย ตอบเสร็จแล้วก็เป็นพื้นปริมาตรเท่ากับห้าสิบหกลูกบาศก์หน่วยนี่คือวิธีการคิด นักเรียนแค่ทำแค่นี้เห็นไหมคะว่าครูทำซ้ำๆซากๆก็จะเป็นเหมือนเหมือนกันเอาต่อไปข้อเก้าค่ะข้อเก้ามาดูรูปร่างหน้าตาข้อเก้าหน่อยเอาอันนี้เป็นรูปทรงกระบอกเพราะฉะนั้นถ้ารูปทรงกระบอกนักเรียนก็ต้องหาในรูปแบบของ อ่าหาปริมาตรนักเรียนเขียนปริมาตรก่อน ปริมาตร สูตรเหมือนกันเลย ปริมาตรของทรงกระบอกก็คือ พื้น พื้นที่ครูใช้ย่อๆนะคะพอทอฐาน พื้นที่ฐานคูณสูง พื้นที่ฐานในที่นี้ก็คือรูปวงอะไร วงกลมใช่ไหมวงกลมแล้วก็คูณความสูง สูง ในที่นี้คือเท่าไหร่ถ้านักเรียนดูดีๆก็คือสิบเซนอ่ะมาลองแรงเงากันหน่อยนะว่าตรงนี้คือฐานไง ใช่ไหมตั้งซะอย่างดีเลยฐาน ความสูงตรงไหนตรงนี้ก็กลายเป็นความสูงสูงก็คือสิบเซนนะครูใส่ไปแล้วนะ อ่ะทีนี้มาดูซิว่าพื้นที่วงกลมสูตรหาพื้นที่วงกลมคืออะไร อ่ะพาย r ยกกำลังอะไรยกกำลังสอง แล้วก็คูณกับสิบพายคือเท่าไหร่ พายในที่นี้ถ้านักเรียนเรียนมาพายจะมีค่า ประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ ใช่ไหมหรือหรืออะไร หรือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ก็ได้นะแต่ในข้อนี้ครูว่าไม่น่าใช้ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด เท่าไหร่ ใช้เป็น สามจุดหนึ่งสี่ ดีกว่าแล้วก็คูณกับ r กำลังสองรัศมีในข้อนี้คือเท่าไหร่รัศมีให้มาแล้วคือสิบเซนก็คือสิบกำลังสองนั่นเองแล้วคูณสิบตัวนอกนะคะสิบตัวนี้คืออันนี้นะ อ่ะ สิบกำลังสองก็คือหนึ่งร้อยใช่ไหมหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยไปคูณกับ สามจุดหนึ่งสี่ มันจะได้สามร้อยเอ้ยสามร้อยสี่ สามร้อยสิบสี่ สามร้อยสิบสี่ไปคูณสิบต่ออีกสิบข้างล่างนี้นะคะมันก็คือ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ หน่วยก็จะเป็น ลูกบาศก์หน่วย เสร็จแล้วค่ะข้อนี้ เป็นไงยากไหมนักเรียนสังเกตดีๆมันก็คือทรงกระบอกแล้วก็รู้การหาพื้นที่ของวงกลมนักเรียนก็จะสามารถหาได้สูตรก็เป็นสูตรเดิมนะก็คือการหาปริมาตรก็เป็นสูตรเดิมแบบนี้เนี่ยสูตรเนี้ย นะจำให้ได้เขียนทุกข้อทุกข้อไปเลยเพื่อความจำ อ่าต่อไปรูปต่อไปค่ะเอารูปนี้ง่ายมากเลยรูปนี้ง่ายโจทย์ต้องการอะไรก็ให้หาปริมาตรอีกแล้วเพราะนั้นนักเรียนก็เขียนไปเลยว่าปริมาตรปริมาตรของปริซึมสูตรก็คือพื้นที่ฐาน คูณสูงพื้นที่ฐานหรือพื้นที่หน้าตัดไปดูซิว่าหน้าตัดเป็นรูปอะไรเราก็ระบายสีเลยหน้าตัดเนี่ยถ้าคุณมองก็คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเพราะนั้นปริซึมรูปนี้ก็คือปริซึมทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าความสูงก็จะเป็นตรงนี้นี่เอง อ่ะเพราะนั้นเราก็บอกได้เลยว่าหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็คูณกับความสูงก็คือยี่สิบอันนี้ก็ใส่ลงไปเลยแบบนี้ อ่าสี่เหลี่ยมผืนผ้ามาจากกว้างคูณอะไรกว้างคูณยาวในที่นี้คือสี่กับแปดเพราะนั้นก็สี่มาคูณแปดเลยสี่ แปดแล้วก็คูณยี่สิบข้างนอกสี่ แปดเท่าไหร่คะสี่ แปด สามสิบสองคูณกับยี่สิบเลย ก็เท่าไหร่ หกร้อยสี่สิบ ลูกบาศก์ หน่วย นั่นเอง เอาแค่นี้ก่อนค่ะคลิปนี้ นะเดี๋ยวไปดูข้อสิบเอ็ดนะมีมีมีอีกคลิปหนึ่งนะคะ